Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by Peat กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแกะนี่เลย rement Nonbiri Time จริงๆมันคือ Pokemon Relax Time Take a Break at the River มา มาดูกันเลย
เป็นกล่องยาวมาก
ใช่ มันซองยาวเหมือนเดิม อันนี้ก็ออกมาสักพักแล้วนะ เราดอง sorry เฮ้ย มีมีกล่องหนึ่งมันใส่ผิดด้านเหรอ
อืม
เอากล่องนี้ก่อนเลย ทำไมใส่ผิดด้านล่ะ แล้วก็เป็นฉากที่ต่อด้วยกันได้อย่างเช่นเคย โอ
อ่า
้ ยาดง และอีกเหมือนเคย มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยอีกแล้ว ชิ้นนี้มันเอาไว้ติดข้างหลังนี้ โอเค อ่ะ เข้าแล้ว
อืม
อันนี้ นี่เป็นหินข้างหลัง และยาดงเนี่ย เอาตัวเอียงข้าง เอาหางเสียบลงไปในน้ำ อ๋อ มันเป็นแบบว่ายาดงกำลังเอาหางล่อเชลเดอร์ด้วยนี่
อืม
โคตรเจ๋ง คือหางมันชอบเป็นเบ็ดตกปลา
อืม อืม
โอ้ยจับปลา อ่ะ แล้วตัวนี้ก็คือมีสองใบนะครับ เราต้องดูว่ามันคือใบไหน
เหมือนจอกแหน
เดาว่ามันคืออันนี้ อ่ะ ถูกด้วย ส่วนอันนี้อยู่ข้างหน้า โอเค นี่
อืม
โคตรน่ารัก
เป็นน้ำใสๆเห็นหินด้วย
ใช่ใช่แล้วเห็นหินอยู่ข้างใต้ ซึ่ง rement มันทำมาเป็นแบบนี้ เซียนอยู่แล้ว เราแกะกันมาเป็นสิบสิบกล่องแล้ว
ใช่ใครที่ติดตามช่องเราตลอดจะเห็นว่ามีงาน rement เยอะมาก
ใช่ rement เรามีครบนะ เรามีครบทุกทุกรุ่นที่ออ่ก
นี
โปเกมอนมีเกือบร้อยกล่องแล้ว
ที่เขาออกมาทุกเดือนเหรอ
เดือนละสอง เดือนละสามด้วยซ้ำ
อืม
อ่ะ ต่อมาตัวอะไร บิปป้า อ่ะ ยาดงคือ gen หนึ่งใช่ไหม ไอ้บิปป้าเนี่ยคือ gen สี่ Diamond Pearl มันคือ เอช เอ็ม Slave เป็นตัวที่ทุกคนเอาไว้ใส่ท่าแบบคัด สเต็งอะไรเงี้ย แล้วก็คือเอาใส่ไว้ตัวเดียวเพื่อใช้เป็นมันเป็นท่าที่ใช้ เอช เอ็ม อะ จนแบบว่ารีเมคล่าสุดมันเอาให้ตัวเนี้ยพวกเนี้ย มันใช้ท่านั้นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมีโปเกมอนที่ใส่ เอช เอ็ม Slave อะไรเงี้ยอยู่ เฮ้ย
นี่มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นบีเวอร์ มันเป็นรังบีเวอร์ แล้วมันก็แบบมีเนี่ยอยู่บนรัง เฮ้ยโคตรดี ต
อืมั
วนึงโผล่มาอย่างงี้ นี่อีกตัวนึงกำลังจะทำบ้านเนี่ยก็เลยแบบคาบมา
อืม อ๋อคาบไม้มา
เออ
เลย
เฮ้ยโคตรน่ารักเลยอะ
ไอโปเกมอนตัวนี้คือบีเวอร์เหรอ
ใช่ ตัวนี้คือบีเวอร์
อ๋อดูฟันมันดิ
นี่ร่างหนึ่ง มันมีร่างสองด้วย ร่างสองเป็นบีเวอร์ชัดเจนกว่า
อืม
เจ้าจอมคิว นี่แล้วก็เอาไปต่อกัน
นี่
เฮ้ยฐานนี้ดีฐานนี้ดี ใครเปิดกล่องนี้แล้วได้ฐานเนี้ยเพื่อคุ้ม
เขาได้สองตัว
อืม มันดูแบบธรรมชาตินะ ต่อ ตัวอะไรเอ่ย โอ้ ตัวนี้คือ นูเมคลอล นูเมคลอลคือร่างสองของ starter gen สาม starter น้ำอะ มาจากมิซูโกโร่ อ๋อ ทุกตัวมันมีหินให้แฮะ
เป็นฐานหินข้างหลัง
ใช่ และเจ้านี่ก็คือ
มีกิ่งไม้ด้วย
เอ๊ะ กิ่งไม้มันคือที่ลอยอยู่ในน้ำอย่างนี้
เสียบอยู่อ่ะ
ใช่เหมือนมันลอยอยู่อะแล้วก็อันเนี้ยนอน
อ่า
ยัดหางแล้ว อ๋อได้ได้ได้ยัดหางได้เออ
อ่า
จะยัดให้ได้แบบในครั้งเดียวนะยาก
เออเดี๋ยวมัน
เอาเข้าออกจะหางขาด นี่ ก็จะเห็นหางอยู่ข้างใต้อย่างนี้
อืม
นี่ ลอยไปตามน้ำ
เฮ้ยพี่เปิดเก่งอ่ะทำไมได้ตัวฐานออกมาหมดเลย
ปึ๊บ เออจริงเป็นตัวที่มีหิน
หมายถึงที่มีหินข้างหลังอะค่ะ เพราะฉะนั้นอีกสามตัวที่เหลือก็คือตัวที่ลอยข้างหน้า
ใช่น่ารักดีนะชุดเนี้ยบอกเลยว่าใครหามาเก็บอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ จากแต่งโต๊ะทำงานที่เป็นธรรมชาติซื้อเลย รับรองดี
เราเชียร์อยู่แล้ว
นี่มาแล้วโกดัก
อืม
หนึ่งในตัวที่แบบว่าทำมีฉากแบบนี้มาชอบมีโกดักอยู่โกดักมันก็เป็นตัวยอดนิยมตัวหนึ่งนะ เจ้าเป็ดโง่
อ๋อพี่พีมันมีหินให้อยู่แล้วทุกตัวมั้ย
ใช่ใช่มีหินให้ทุกตัว แค่ว่าตอนเขาใส่เขาเอาออกเนี่ยแล้วไปต่อกันอะไรเงี้ย
อืม
อ่าแล้วก็มันก็คืออยู่นี่เลย
เออ
ตลกอีกแล้วอะ ไอ้นี่ชอบทำอะไรตลกตลกเนี่ย
ต่อขอนไม
เอาขอน้ไม้ก็มีอันนี้อยู่อันหนึ่ง นี่ <laughs> เอาฮาจัดอะ
อืม
อ๋อมันติดไว้ข้างหลังนี้ก็ได้ข้างหลังนี้ มันสลับด้านได้ครับอ๋อแปลว่ามันคืออย่างนี้ คือเวลามันต่อกันน่ะมันจะต่ออย่างนี้หรือมันจะต่ออย่างนี้ จนเป็นแบบริเวอร์เลยก็ได้เออ
อ๋อ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เนี่ยมันต่ออย่างนี้ได้ใช่ไหมแล้วมันก็ต่อเป็นริเวอร์อย่างเงี้ยบอกแล้วงานมันฉลาดมาก
เออ เราเรียงแนวนี้ไปก่อนเนาะ
เอออย่างนั้นเหลืออีกสองตัวครับต่อมา gen อะไร นูโอ gen สองนูโอมีร่างที่เป็นพิษแล้วภาคล่าสุดมีร่างพิษมาเป็นนูโอสีดำ เอ้ยไม่สีดำสีน้ำตาลพูดผิดชอบนะ part น้อยหน่อยดี
อืมพับใหญ่ด้วย
ต่อจะได้ไม่เหนื่อย ปกติต่ออย่างเหนื่อยนี่
ข้างในคืออะไรอ่ะ
ข้างในคือดินมันคือเอาไว้ปักต้นไม้ไงนี่เห็นไหม
อ่า
แล้วก็ปักต้นไม้เข้าไปในดิน โอ้ฉลาดจัด เก้านูโอวางครับนี่
ตัวเบลเลอร์เลย
นี่ โคตรน่ารักแล้วก็วางข้างหลังไป นี่ นี่เราก็ได้มาแล้ว
ห้าตัวแล้ว
ห้าตัวและตัวสุดท้ายคือโอทามาโระ แล้วก็กูเล็กกู
ได้สองตัว
โอทามาโระคือตัวลูกออสและกูเล็กกูก็คืออีกตัวหนึ่ง แต่สองตัวนี้ไม่ใช่ร่างที่เปลี่ยนร่างกัน เอามาอยู่ด้วยกันทำไมเนาะอยากรู้จริงๆงงไหมคือตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนร่างเป็นตัวนี้ตัวนี้มันจะกลายเป็นกบที่มีตุ่มๆเจ้าเนี่ยนั่งอยู่บนหิน นี่ นี่โอ้ยเท่ดีนะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้อยู่ข้างหลังครับ นี่ ส่วนเจ้าออสนี่คือเอาหางเสียบเข้าไป นี่
อืม
เห็นไหม โอ้ยน่ารัก
อืม
แล้วก็นี่ใส่ข้างหลังหินหิน อ่า แต่พอเราเรียงเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม นี่คือหกตัว
ใช่
อ่ามาเรียงแบบนี้ได้หนึ่งแบบแล้ว เราจะเรียงแบบใหม่ หรือเราจะเรียงเป็นแบบว่านี้ก็คือ เอาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม คือถอดหินออก ตัวที่ควรอยู่ข้างหน้าคือตัวที่มัน เป็นแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไอเนี่ยอยู่หลัง ใช่ไหม นี่ก็ถอดหินออก
ใช่
แล้วก็ไปวาง ถอดหินออก แล้วก็วาง ถอดหินออก แล้วก็วาง นี่
นี่
โคตรเจ๋ง หรือที่เราถอดไปอ่ะ เราจะต่อเป็นริเวอร์เลยก็ได้ นี่ เราต่อเป็นริเวอร์เราต่ออย่างนี้
โอ้เอาให้มันมีขอบดีกว่าเนอะ
อืม นี่ นี่ วางนี้ก็ดูสวยดี
อืม
นี่เราก็ทำเป็นแบบว่าแม่น้ำ บอกเลยว่าแนะนำ ในการซื้อสุดๆ
เป็นชุดที่ใช้พื้นที่ในการวางนิดเดียวด้วย
เออ มันเล็กนะ มันไม่ได้ใหญ่นะ
เนาะ
ถ้าเทียบกับมือ ถ้าเทียบกับมือเนี่ย เห็นไหม
อืม
ก็คือวางไว้ทั้งชุดบนมือได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Monster Master ไว้ด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นแกะอะไรกัน ใหญ่ๆไม่ได้แกะนานแล้ว เดี๋ยวมีต้องมาแกะบ้างแล้ว โอเค วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย